จากต้นน้ำเดียวกัน แตกออกไปเป็นหลายนาที เส้นทางไหลห่างไกลเหลือที่ จะมีวันบรรจบที่ใด ดุจดังสายเลือดเดียว แต่ชีวิตกลับเลี้ยวพันไป ใต้แผ่นฟ้าแผ่นดินกว้างใหญ่ แล้วเมื่อไรจะได้พบพา คนที่มีชีวิต แต่ไม่มีสิทธิ์เป็นญาติกา สวัสดีครับ พี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้นะครับ กะสิพาพี่น้องมาเบิ่งธรรมชาตินะครับ ยามแลงๆ นะครับ ตะวันใกล้สิตกดินนะครับ สิพาไปเบิ่งนะครับ ลุงเพิ่นตกปลานะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ เขียดเฮานี่บ่
เขียดธรรมชาติเฮานี่ล่ะ
ผมเบิ่งแหน่ครับ โอ้
มันอันนั้นตายโดน
ไอ้ปลาค่อ ตกปลาค่อบ่ครับ
จ้า จ้า ปลาค่อ
ได้บ่ครับ เวลาตก
มันก็เป็นบางมื้อเนาะ บางมื้อมันก็ได้
อ๋อ
บางมื้อมันก็นั้น แล้วแต่มื้อใดมันสิกิน ปลาลูกคอกไปจั่งซั่น
ครับๆ
ตกไปเรื่อย
เออ น้ำบ่ทันหลายเนาะ น้ำหลายช่วงใดครับนี่
น้ำนี่ยังบกอีกได้
บ่
บกบ่ทันหมด มันสิ แต่ว่าปีนี้ไคแน่บ่แลขอบสระนี่นะ
อ๋อ นี่บ่
ค่ะ
อ๋อ ย่างลงได้เลย
เป็นทางเก่าลงมาแต่พุ้นแล้ว
อ๋อ
บกหมดเลย จั่งว่าปีก่อนน่ะ ปีนี้นี่ไคแน่อยู่ดอก บ่บกปานใด
ส่วนปีใดเนาะ ผมเห็นเพิ่นมาสอนแมงอันนั้น
พวกสอน
กันแต่ล่องพวกนั้นนะ
เออ หาแมง
ปีนี้บ่มีบ่ครับ
มี แต่พุ้นทางเทิงพุ้นล่ะ
อ๋อ อยู่เทิงๆ
จ้ะ
อ๋อ
เทิงมีคนอยู่อันนั้น ขอบสระนี่นะ
อ๋อ นี่บ่
ค่ะ
อ๋อ ย่างลงได้เลย
เป็นทางเก่าลงมาแต่พุ้นแล้ว
อ๋อ
บกหมดเลย จั่งว่าปีก่อนน่ะ ปีนี้นี่ไคแน่อยู่ดอก บ่บกปานใด
ส่วนปีใดเนาะ ผมเห็นเพิ่นมาสอนแมงอันนั้น
พวกสอน
กันแต่ล่องพวกนั้นนะ
เออ หาแมง
ปีนี้บ่มีบ่ครับ
มี แต่พุ้นทางเทิงพุ้นล่ะ
อ๋อ อยู่เทิงๆ
จ้ะ
อ๋อ
เทิงมีคนอยู่อันนั้น
นี่แหละครับ ก็เป็นวิถีชีวิตของชุมชนนะครับ ห้วยบ่องนี้นะครับ ชุมชนไผก็มาหาก็ได้นะครับผม มาหาปลานะครับ ยามเช้ายามแลงนะครับ ยามเช้ายามแลง เพิ่นก็สิพายเรือมานะครับ พายเรือแจวนะครับ มาวางมองนะครับ ยามเช้าก็มายามมองนะครับ ลุงเมื่อกี้ก็มาตกปลายามเช้ายามแลงนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ สวัสดีครับ